สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับบุญนำโชคคือเก่าครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเลขลาวคือเก่า เลขลาวบุญนำโชคนี่ก็สิมีจันทร์พุธศุกร์ด้วยครับคุณแม่ จันทร์พุธศุกร์ มีส่ำนี้จันทร์พุธศุกร์ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องตัวเลขของเซียนเตี้ยบางพลีนะครับ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องตัวเลขของเซียนเตี้ยบางพลีหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่31สิงหาคม2565เนาะเลขของเซียนเตี้ยกะ พลาดในเลขลาวไปนะครับ แต่ดันไปเข้าฮานอยครับ FC ครับ ดันไปเข้าฮานอย3553นะครับฮานอย ปกตินะครับเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ตัวเลขของงวดใหม่เนาะงวดวันที่2กันยายน2565ก็คือมื้อนี้ละ แรงนี่2 ทุ่มกว่านี่2 ทุ่ม 30 40นี่สิรู้เรื่องกันแล้ว นะครับว่ามันสิออกตัวใด อ้าว บุญนำโชคจะอ่านให้ฟังชัดๆก่อนนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนเตี้ยบางพลีว่ามีอย่างแน่นะครับ แล้วจังใดเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่ง คุณพ่อคุณแม่สะดวกจดก็จดตามบุญนำโชคก็ได้หรือถ่าแคปหน้าจอก็ได้นะครับ มาเบิ่งไปที่เลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่นสมมุติว่าใครชอบวิ่งชอบลูดนี่ไหม ไผมักวิ่งมักลูดนี่ เด่นไปที่1กับ4นะครับเด่นไปที่1กับ4ครับ สำหรับผู้มักเมื่อยมักแลนนี่คุณบอกคุณแม่ บาดนี้มา เบิ่งเลขจับคู่นะครับ เลขจับคู่7หาง เลขจับคู่7หางมีอะไรบ้าง ก็มี47 48นะครับ49 15 17 18 19นะครับ ทั้งเบิด7หาง47 48 49 15 17 18 19นะครับ แต่โตที่เซียนเตี้ย คิดว่า โอ้มักแล้วล่ะ มักแห้ง ก็คือ48 49แล้วก็17 19ครับ FC ครับ เพิ่นให้โตกันมานำคุณพ่อคุณแม่ พ่อเพิ่นให้โตกันมานำก็คือโตกันมา3หางเด้อให้โตกันมา3หาง ก็คือ68 78แล้วก็98นะครับ ตัวเลขตัวกันให้มา3หางอ้าวบาดนี้บุญนำโชคจะโชว์ให้เบิ่ง นี่ นี่ละคือตัวเลขที่เซียนเตี้ยให้มาทั้งเบิดนะครับในมือนี้ ประจำงวดวันที่2กันยายน2565นะครับเลขลาววันนี้นะครับเลขลาววันนี้นะ ก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งงวดดีๆนะครับเบิ่งวันดีๆบางเที่ยก็ไปเบิ่งย้อนหลังจังซี่เอามาซื้อ งวดนี้จังซี่มันก็ผิดพลาดบางเที่ยก็ถืกแน่ก็มีดอก ไปเบิ่งงวดที่ผ่านมาแต่เอามาซื้องวดนี้ถืกก็มีแต่จังใดก็ฝากให้เบิ่งงวดดีๆว่าบุญนำโชคลงงวดใด นะครับ แต่ส่วนมากก็คือสิเฮ็ดมือต่อมือดอก เลขลาวนี่ สิเฮ็ดมือต่อมือ เอาช่วยเบิ่งลืมทวนให้ฟังเบิ่งหนึ่ง เอานี่ละ เด่นไปที่1กับ4เด่นไปที่1กับ4สำหรับผู้มักเมื่อยมักแลน จับคู่มากก็มี4 7 4 8 4 9 1 5 1 7 1 8 1 9 ตัวมักของเพิ่นก็คือ4 8 4 9 1 7 1 9นะครับ ตัวกันก็คือ6 8 7 8 9 8นี่ คุณพ่อคุณแม่ ว่าอ้าว เลขคือหลายแท้อ้าว เลขซื้อบ่ไหวดอกคุณพ่อคุณแม่ก็ เอาแตาโตที่เพิ่นขีดเส้นใต้ก็ได้หรือว่ามักโตที่เพิ่นวงกลมก็ได้ นะครับ ก็คือ แล้วแต่จะพิจารณาเบิ่งนะครับแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณาเบิ่งว่าอันใดมันสมควรอันใดมันบ่สมควรนะครับ คันมักก็ตัวใดก็ค่อยจัดคันขัดก็ผ่านนะครับ หรือสิเอาตัววิ่งเพิ่นไปจับคู่อีหยังไงแล้วแต่ ว่า สิเอาไปเฮ็ดในลักษณะใดนะครับผม ตัวเลขที่ให้มานี่ก็ ถามว่าหลายบ่บุญนำโชคก็ว่าบ่หลายดอก บุญนำโชคว่าบ่หลายดอก เพราะว่า คันเลขลาวนี่ บ่ได้ไปติดไว้หลายดิคุณพ่อคุณแม่เลขลาวนี่บ่ได้ไปติดไว้หลาย เฮ็ดพอได้ลุ้นนะ เลขลาวนี่ บางท่านบางคน FC คุณพ่อคุณแม่ ตัวละ 2-3 บาทตัวละบาทจังสิเป็นเหรียญพ่อมวลๆเนาะครับ บ่ได้เอาแบบเอาจริงเอาจังเอาการวยหยังสิบ่ได้เฮ็ดจังซั่น นะครับ งวดเบื้องหนึ่งนั่นของเซียนเตี้ยพลาดเนาะแต่ก่อนหน้านั้นของเซียนเตี้ยเขา ของเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่สิพลาดสิเข้าสิพลาดสิเข้าสิสลับกันอยู่จังซี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งว่างวดนี้สิเป็นจังไดนะครับสิพลาดบ่หรือสิเข้าเลขเพิ่นน่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาหนึ่งพลาดแล้วงวดนี้สิเข้าบ่ เป็นตะเข้าอยู่บุญนำโชคว่า เป็นตะเข้าอยู่คุณพ่อคุณแม่ ตัวเลข ที่เพิ่นบ่วงนี่ก็บ่ได้หมายความว่ามันสิออกบ่ได้ที่คุณพ่อคุณแม่ตัวเลขที่เพิ่นบ่วงนี่ออกได้คือกันนะครับ ก็คือเลขทั้งเบิดนี่ที่ให้มาเนี่ย เลขคำนวณออกมาจังใดเพิ่นก็เอายกมาให้เบิดเลย นะครับ คำนวณได้แล้วจังใดก็ยกมาให้เบิดเลย ก็มาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วก็เลือกหากันนะครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้หมายความว่ามันจะออก 100% ดอก อาจสิพลาดก็ได้อาจสิออกก็ได้ นะครับลองพิจารณาเบิ่งดีๆ ก่อนสิลงทุนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เลขทั้งเบิดก็7หางนะครับกันอีก3หาง ตัววิ่งตัวรูดก็คือนั่นละ1กับ4นะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่สิทาให้ครบทุกสำนักก่อนนะครับ ถ้าให้บุญนำโชคลงครบทุกสำนักก่อนแล้วก็ ค่อย มาจับใส่กันนะครับมาจับใส่กันเบิ่งว่าสำนักนี้ให้หยังสำนักนี้ให้หยัง ญานาคีให้หยังอาลงให้หยังแล้วก็ ค่อย เลือกออกมาหานะครับเลือกออกมาหาเลือกออกมาซื้อเนาะ ไอ้เซียนซองเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่ รับโทรศัพท์อยู่นอกเพิ่นบ่ว่างมาเข้ากล้องนะครับสายเข้ามาหลาย นะครับ เอาก็ชัดเจนเอาเดี๋ยวบุญนำโชคโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวบุญนำโชคโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ เลขลาวนะครับของเซียนเตี้ยนะครับเลขลาวของเซียนเตี้ยประจำงวดวันที่2กันยายน2565นะครับ ตัววิ่งตัวลูด กระเด็นไปที่1กับ4ตัววิ่งตัวลูดกระเด็นไปที่1กับ4นะครับ จับคู่มา ก็มี47 48 49 15 17 18 19นะครับ โตกันก็คือ68 78 98ครับ FC ก็บ่จำเป็นต้องเล่นน้ำเพิ่นทุกโตนะครับบ่จำเป็นต้องเล่นน้ำเพิ่นทุกโตสิเล่นตะโตขีดเส้นใต้ก็ได้สิเล่นตะโตวงกลมก็ได้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เลือกเบิ่ง นะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อ นี่แคปหน้าจอไว้ครับจดไว้ก็ได้นี่ เอาบาดนี้ชัดเจนแล้ว ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรับเบิงบุญนำโชคจนจบนะครับ มีคลิปหยังดีๆก็สิฟ้าวเอามาลงให้เบิงคือเก่านะครับว่าสิเป็นในส่วนเลขลาวเลขไทย นะครับห้าน้อยแน่มีปะปลาย กาสำหรับ FC ที่พลาดเลขเมื่อวานนี่เลขไทยนี่ ก็ขอให้โชคดีรับเงินรับทองในเลขลาวมือนี้นะครับ ให้ FC หรือว่าไผโชคดีมื้อวานอยู่แล้วมื้อนี้ก็ขอให้โชคดี ตืมๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับเฮงๆรวยๆรับเงินรับทองคือเก่าละมื้อนี้2 ทุ่มนี่สิมาลุ้นกัน เดี๋ยวสิไล่สดอยู่บุญนำโชคสิไล่สดลุ้นไปนำอยู่เพราะว่าสิให้ทางเซียนซองเพิ่นติดไว้จักหน่อยอยู่ครับ เอา เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็เดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ